ลองนึกดูชีวิตเถอะ ตั้งแต่จำความได้ จนวันนี้ จะเป็นคนหนุ่มคนสาวก็ตาม กลางคนก็ตามจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่ หัวงอกหัวขาวเนี่ย โยมลองนึกดูว่าในชีวิตเราเนี่ย มันเคยมีความสุขจริงๆบ้างไหม ความสุขสงบร่มเย็นในใจ ความสุขชนิดที่มองไม่เห็นโทษ เห็นความผิดความพลาด สุขเพราะไม่เห็นบาปที่เกิดจากคำพูดความคิดการกระทำของเรา มีบ้างไหม เราอาจจะมีความสนุกจริง ได้กินได้เล่นได้ร้องได้รำได้สนุกสนาน เราก็จะเข้าใจว่ามันเป็นความสุข แต่ลึกๆมันมีความรุ่มร้อนเผาลนอยู่ ชีวิตชนิดนี้นี่เป็นชีวิตที่ขาดทุน